หลวงพ่อ
ครับได้โทรมาบ่ลูก
ครับเฮ็ดหยังอยู่นี่จ๊ะ
เออนอนลูก
โอ้หลับแล้วบ่
ทันหลับบ่บ่ทันหลับพอบ่ทันได้นอนแม่นอน
บ่ บ่พอดีเขาไลฟ์สดอยู่เขาก็เลยโทรถามแม่ว่าพ่อกับแม่ว่าได้เบิ่งบ่ว่าซั่นเขากินข้าวแซ่บแซ่บมื้อนี้ว่าอีพ่อกับอีแม่คือสิมีแรงเห็นลูกกินข้าวแซ่บซั่นดอก
เออ เออ
อืม
พอดีอั่นพ่อเพิ่นไปอั่นเบิ่งอึ่งลูกพอดีฝนตกแฮงพ่อเพิ่นกำลังมาแม่ก็บ่ฮู้เปิดแม่ก็เปิดแต่เพลงฟัง
โอ้ อืม แม่
เปิดเพลงฟัง
บ่
นอนเลยลูก
เปิดอืมเล่นโทรศัพท์เป็นบ่
เออ
ห่วย
อืมก็ต้องพัฒนาตัว
บ่ธรรมดาเด้อยายมุ่น เอ้า
อึ่งก็บ่ได้พ่อเพิ่นว่ากำลังมา
อืม
เออเดี๋ยวแม่ให้พ่อเปิดให้เบิ่งลูก
นั่นครับก็บ่มีหยังดอกบอกกินซื่อๆอืมอ่ะ
ลูกเออเออเออบ่เป็นหยัง
ลูกไผ่ฝากความคิดฮอดเด้อแม่ เอา
ครับผมลูก
ลูกลูกไผ่เว้านำแหน่
กิน
ลูกไผ่
กินข้าวเด้อให้แม่รักษาสุขภาพ
จ้า
คิดฮอดแฮงแฮง
เออคิดฮอดคือกันลูก
<laughs> จ้า
อยู่ดีมีแฮงกันเด้อลูกเด้อ
จ้า
จ้า จ้า
เออกินอยู่ไสล่ะลูก
กินอยู่ห้องยายจ๋าแม่ยายจ๋าที่เขาข้ามฝั่งไปหาเราดูๆน่ะแม่ อ้าวบ่ฮู้นั่นแหละบ่แม่บ่ฮู้อืม
จ้าได้ยินอยู่
พวก
แม่บ่ฮู้ดอกแต่ว่าแม่เห็นอยู่ในไลฟ์สดในอันนี้
เออนั่นล่ะเออแม่ยังแม่ยังบ่ทันได้ลงมาอีกจักเทื่อเนาะตั้งแต่มันโควิดไง อืม
ครับ
ครับอ่าๆๆโอเคเอานอนจ้านอนเบิ่งโทรทัศน์จ้าโอ้นอนเบิ่งโทรศัพท์จ้า
ครับผม
ครับจ้าจุ๊บ
เออ น้องบ่ได้เปิดร้านเนาะลูกเนาะมื้อนี้
ๆบ่ครับแม่ว่าสิปิดฮอดวันที่หนึ่งพู้นล่ะถ้าสิได้เปิดก็ได้เดือนต้นเดือน
เออ
ครับผม
เออ
น้ำพะคะตำซอกเล็บ
โอเคครับแม่ครับ
ระมัดระวังแม่เด้อลูกเด้อ
จ้า
จ้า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  ยังเล่นฮอดโทรศัพท์เป็นซุมื้อนี้